สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะ ทุกคนวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคนค่ะเรามาดูวันที่ 6 ก่อนนะคะ ค่อยไปดูวันที่ 7 นะคะพี่น้อง เข่าหรือหลุดเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ เหมือนจะพูดยากๆนะพี่น้อง เจ็บปากค่ะพี่น้องค่ะปากแตกพี่น้องอยู่ซื่อๆกับปากแตกพี่น้องค่ะโอ้ยนะคะ <laughs> เฉพาะกิจนะคะทุกคนอยู่ที่ 9 และ 8 บนมา 281 ล่าง 17 นะคะทุกคนค่ะ เด่นมา 8 นะคะทุกคน เด่นแยกมา 8 นะคะ พิเศษใจให้ 1 และ 0 บนมา 331 ล่าง 96 นะคะทุกคน วันนี้คู่ด้านบนมาตัวเจาะนะคะทุกคน 3113 เนาะพี่น้องเนาะ 31 41 51 นะคะมา 31 นะคะ เพราะว่าคู่ด้านบนไม่มี 0 นะคะทุกคน มาดูค่ะปกตินะคะทุกคนจะให้ 5 และ 4 ถ้าวิ่งลูดก็ได้ทั้ง 2 นะคะ บนมา 484 นะคะทุกคนล่าง 95 นะคะ คู่ตัวเจาะไม่มาแต่มาคู่เด่นแยกกับเด่น รวมค่ะทุกคน 5995 นะคะทุกคน วันนี้มัดรวม 96 มาหน่อยพิเศษนะคะพี่น้องค่ะ9กับ 6 มาตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ VIP นะคะจะให้ 4 และ 3 บนมา 531 ล่าง 85 3 มาอีกรอบนะคะแต่ว่าตัวเจาะไม่เข้านะคะทุกคน คู่ด้านบนมา 8558 นะคะทุกคนค่ะมาค่ะทุกคนลุ้นต่อวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 6 มานะคะทุกคน 4 ตัวบนนะคะ ปกติพิเศษ VIP นะคะทุกคนเมื่อวานนี้ใจลืมนะคะทุกคน 3 ตัวมาตรงๆนะคะ 531 พี่น้อง หน่อยสุดท้ายนะคะทุกคนค่ะเรามาดูค่ะ ปกติ 1484 พิเศษ 4331 นะคะ VIP 2531 1บวก4บวก8บวก4บวก4บวก3บวก3บวก1บวก2บวก5บวก3บวก1ได้39 39ลบ1เหลือ38บวก1ได้40นะคะทุกคน จะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะใครอยากได้3ตัวเอา3มาด้วยเช่น381ถึง389 391ถึง399 401ถึง409นะคะทุกคนค่ะ เรามาดูค่ะ ความน่าจะเป็นนะคะทุกคนสำหรับ FC ใหม่นะคะ คู่ด้านบนท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะคู่ด้านบนใจหาความน่าจะเป็นเฉยๆให้ท่านดูตัวเด่นก่อนค่อยไปดูตัวเจาะอีกทีว่าชอบไหมนะคะเรามาดูก่อนค่ะ81ถึง89นะคะ81 82 83 84 85 86 87 88 89 91ถึง99นะคะทุกคน91 92 93 94 95 96 97 98 99นะคะ01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09นะคะทุกคน38 39 40 83 93 04นะคะทุกคนคือคู่ตัวเจาะนะคะทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะชอบนะคะเรามาดูนะคะ81ถึง89จะมา81พี่น้อง83 84นะคะทุกคน87 89นะคะ91ถึง99 91 93 95 98นะคะทุกคน97นะคะ01ถึง09นะคะทุกคน01 02 03 04 40นะคะทุกคน06 08 09นะคะทุกคนค่ะมาดูค่ะให้ทุกคนมาดูตัวเด่นก่อนนะคะทุกคนค่อยไปดูคู่ด้านบนนะคะว่าทุกท่านจะชอบหรือเปล่านะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะทุกคนอยู่ที่0และ9นะคะสำหรับ FC ไหนที่ตามกาชาดนะคะให้ดูเฉพาะกิจได้เลยนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดเด้อพี่น้องเด้อ พิเศษ6และ5นะคะทุกคน6และ5ปกติ5และ4 VIP 8และ7นะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเจาะนะคะทุกคนค่ะ0เลย เฉพาะกิจ0และ9นะคะ คู่ด้านบน 89 99 09 01ถึง09 F แล้วแต่ FC ทุกท่านจะชอบนะคะแต่เด่นประจำวัน3กับ8 03กับ08ก็น่าลุ้นนะคะทุกคนก็แล้วแต่มักพี่น้องก็แล้วแต่มักนะจ๊ะ พิเศษนะคะ6กับ5อยู่ที่คู่ตัวเจาะ85 95 05 86 96 06นะคะปกติ5และ4คู่ตัวเจาะจะเป็น84 94 04 85 95 05นะคะ VIP 8และ7คู่ตัวเจาะจะเป็น87 97 07 88 98 08นะคะทุกคนเรามาดูนะคะ การมัดรวมทุกรอบทุกนอยนะคะทุกคนค่ะของวันที่7พฤศจิกายน2566นะคะทุกคน อยู่ที่เลข8และเลข9นะคะถ้า FC ทุกท่านไม่ชอบนะคะให้จับเด่นแยกใส่เด่นรวมได้เลยเช่น แต่ละนอยนะคะ0990 0880นะคะทุกคน9ก็90 09 9889 จับแบบนี้ไปทุกน้อยเด้อพี่น้องเด้อแล้วตามมักเด้อค่ะเรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ที่เลข3และเลข8นะคะ เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33นะคะ พี่น้องค่ะแล้วแต่มักเด้อค่ะพี่น้อง มักกะตามเด้อจ้าบ่มักกะเลื่อนผ่านนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ